สวัสดีครับผม ทีซี ชาแนล นะครับ <coughs> วันนี้ เรามาที่เขาใหญ่เนาะ โคราชนะครับ เรามาเที่ยวกันนะครับ มากับคาราวานทริปทัวร์ของลุงพลนะครับ ตอนนี้ เราก็กำลังทานกาแฟกันนะครับนี่ครับ มีพี่พงษ์นะครับกำลังนั่งทานกาแฟอยู่
ครับผม
เป็นไงครับพี่พงษ์
โอ้เหนื่อย
นอนหลับฝันดีไหมเมื่อคืนนี้
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยเนาะ นอนก็แทบจะไม่หลับเนาะเพราะว่าอะไร
นอนแทบไม่หลับเลย
เพราะว่าอะไรเพราะนอนต่างที่หรือยังไง
นอนต่างที่ครับ
<coughs>
ตื่นที่ตื่นที่
นอนตื่นที่นะครับ
ครับ
นอนต่างที่ก็เลยตื่นที่ตื่นทาง
ครับ ตื่นที่ตื่นทางครับ
นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ บรรยากาศสดชื่นนะครับ หลังจากที่เราออกมาจากเขาเราก็ยังมาเจอเขาอีก
ออกมาจากเขามาเจอเขาอีกนะครับท่านเนาะ
<laughs> นี่ครับที่พักของเรานะครับ เราอยู่ท่ามกลางป่าเลยนะครับ ตอนนี้ เหมือนบ้านน้อยอยู่ในป่าใหญ่เลยนะ นี่ครับ ก็มานั่งทานกาแฟกันนะครับ กาแฟที่นี่ก็บริการฟรีนะครับ บริการฟรีนะครับ เจ้าของร้านใจดีมากเลยนะครับนี่ครับ เจ้าของร้าน ยูทูบเบอร์ก็ยังออกมากันไม่เยอะนะครับ เพราะว่า หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็เหน็ดเหนื่อยกันจากการเดินทางนะครับ เรามาก็ ถึงที่นี่ก็ประมาณ ตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งแล้วเนาะ มาถึงที่นี่ เราก็ยังเหน็ดเหนื่อยในการเดินทาง บางคนก็ยังไม่ตื่นนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ ทีซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เขาลงไปนอน